สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันกับพี่แนนนี่นะครับสวัสดีครับพี่แนนนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Girly Berry นะฮะแต่งหน้ากันเป็นลุคแบบ
ค่ะ
business แล้วเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ทำธุรกิจ
เราต้องมาแต่งหน้ากันแบบภูมิฐานนิดนึง ด้วยใช้แป้งนี่ แป้ง cushion พิเศษเลย SISKA แต่ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าสิ่งสำคัญที่สุดเลย
อ่ะฮะ
คือแดดบ้านเราตอนนี้เป็นไงฮะ
โหขาดไม่ได้เด็ดขาดครีมกันแดด
คือ Merci Magic Sunscreen เป็นแบบเนื้อเจลใส แล้วมันซึมซาบเข้าไปเลยแล้วมันไม่มีสี
เออเออเออมันซึมมันซึม
แล้วปกป้อง SPF ถึง 50 PA บวกบวกบวก
ไม่ค่อยเห็นครีมกันแดดอันไหนที่เนื้อเบาขนาดนี้
ไม่ทั่วหน้าเลย จริงๆ บีบแค่นิดเดียวก็ทั่วหน้าแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
มา cushion
โอเค
ตัวพับของมันกับไอตัวฟองน้ำมันเนี่ย มันมีถึง 900,000 รู 900,000 รูถามว่ามันดียังไง
ค่ะ
คือหนึ่งพอเรากดพับไปเนี่ย มันไม่ติดพับออกมาเยอะทำให้พอเราไปลงที่หน้าเนี่ย มันไม่เกาะให้มันเป็นก้อน แล้วมันก็ทำให้เกลี่ยโดยเป็นแบบธรรมชาติ ควบคุมความมันได้ด้วย
โอ้เหมาะมากกับบ้านเรา
2ทำให้หน้า ชุ่มชื้นแบบเติมน้ำให้ผิว คือความมันกับเติมน้ำไม่เหมือนกันนะพี่
นะ อ่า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 
3 เลยคือมีผสมครีมกันแดดเข้าไปด้วยสองข้าง นี่ขนาดทาบางๆนะ
เอ้ยเออเออมันแตกต่าง
แล้วสมมุติว่าคนอยากได้ปกปิดไปกว่านั้นอีก เราใช้การ tap เพิ่มได้ แบบว่าเพิ่ม layer มันขึ้นไปเรื่อยๆมันเป็นผิวจริงๆนะ
ผิวมันเนียนเด้งเลยอ่ะใช่ใช่ คือเข้ามาดูใกล้ๆก็ไม่ได้รู้สึกนะว่าแบบ
ว่ารองพื้นหนักเห็นไหมมันยังเห็นแบบ
เออใช่
ผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งเพียงนี้คือมัน T-zone ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเราก็ใส่แป้งแค่ T-zone พอ blush on ที่เป็นแบบ clean ตาก่อนละกัน น่าจะมีสักประมาณ3สีบนตาเอาดูเยอะใช่ไหมแต่จริงๆไม่เยอะ คืออ่อนกลางเข้มง่ายๆ สีที่2ทีนี้เราทาสีเข้ม เราทาแค่ กลางตา วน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 มัน แล้วก็ blend มันไปซะ นี่ได้2สีแล้ว สีที่3เราลง ห่างตา สีสุดท้ายที่อยู่ที่ปลายตาที่เป็นสีเข้มเนี่ย ไม่ควรจะมี shimmer เราก็เขียนแบบขอบใต้โคนขนตา เบาๆ แล้วก็ลากไปให้มัน เท่ากับข้างบน เรามากรีด liner กัน เรามาเพิ่มแบบ ลูกเล่นแบบหัวตาวิ้งวาวนิดหน่อยดีกว่า ขนตาเราก็เลือกเบอร์เบาๆเนาะ ให้มันอยู่ชิดโคนขนตาที่สุด มาต่อมาทีนี้เป็นคิ้ว จุ่มสีที่เป็นสีอ่อนๆหน่อย มา blend ที่หัวคิ้วอย่างนี้ แล้วก็เอาเศษๆเหลือๆนี่แหละ มาแบบไล่จมูกได้
อืม
นี่ลากตามโครงมันนี่แหละครับ คิ้วมาแล้ว
คิวเป๊ะดีนะ
คิ้วเป๊ะมีชัยไปกว่าครึ่ง
อืม
สีคิ้วก็ให้เข้ากับสีผมหน่อยแบบอย่าให้เข้มมาก มาแก้มส้มหน่อยดีกว่ายิ้มหน่อยแล้วก็แบบ ระเรื่อระเรื่อ เรามา shading กันหน่อย นี่เลย กรอบหน้า ใช้ไฮไลท์นิดหน่อย ให้ผิวแบบเจ้านายเห็นแล้วแบบ เฮ้ย เธอหน้ามันจังอ๋อไม่ใช่ ฉันทาไฮไลท์มา ทีนี้ลุค business คือ soft ๆแต่ว่าไม่ซีดจนเกินไปก็แบบ สีส้มชมพูให้มันเข้ากับปีแก้มแบบสีปากนูดน้ำตาลหน่อย Finish look ในลุคแบบ business สาว ถามว่ามันจุดสำคัญยังไงคือหนึ่งเลยเนี่ย คือมันต้องผิวที่ดี จริงๆ เห็นไหมเพราะว่าเราแทบไม่ได้ลงแป้งอะไรแบบนักหนาเลยคือแบบมันทำให้ผิวเราดีขึ้น
ใช่
ก็วันนี้ขอบคุณพี่แนนนี่มากเลยโอ้โหแบบ
โอเคขอบคุณเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวเอาผมออกใส่เสื้อแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะ